และก็ประการสุดท้ายนะครับก็คือคนเป็นพ่อเป็นแม่นั้นจะต้องมีความอ่อนโยนปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวนั้นต้องมีความอ่อนโยนไม่ก้าวร้าวฉะนั้นพี่น้องครับนบีบอกว่าอะไรครับอินนริฟลายะกูนูฟีชัยอิลลาซานะความอ่อนโยนนั้นจะถูกนะครับจะไม่ สุกใส่ไว้ในสิ่งหนึ่งใดเว้นแต่ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สวยดีสวยงามนะครับและจะมันจะไม่ถูกถอดออก เว้นแต่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะครับถ้าหากว่าไม่มีความนิ่มนวลไม่มีความอ่อนโยนนะครับมันก็จะเป็นความหยาบคายฉะนั้นพี่น้องครับคนเป็นพ่อ เป็นแม่นะครับจะต้องมีความยุติธรรมกับลูกในทุกสิ่งในการเลี้ยงดูนะครับในการมอบของขวัญหรือสิ่งอื่นๆที่เขาต้องการนะครับฉะนั้น เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความอิจฉาระหว่างบรรดาลูกๆนะครับเวลาเราซื้อของเราเราให้ความรักดังนั้นคนเป็นพ่อเป็นแม่ควรที่จะให้ความรักและความเสมอภาคกับลูกนะครับไม่ให้เกิดความบาดหมางหรือความอิจฉาเกิดขึ้นเพราะนบีบอกว่าอะไรครับอิตตักุลลอฮ์วะอดิลูบัยนะเอาลาดิกุมนะครับจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์และจงให้ความยุติธรรม กับบรรดาลูกๆของพวกท่านทั้งหลายฉะนั้นพี่น้องครับ ประการสุดท้ายเลยเหมือนกับว่าเราต้องเชื่อว่า หากว่าเรามอบหมายต่ออัลลอฮ์แล้วนะครับเลี้ยงดูเขาแล้ว พยายามแล้วนะครับแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์แล้วนะครับแล้วก็ยังไงลูกของเราก็ยังไม่ละหมาดลูกของเราก็ยังเป็นคนที่ไม่ดีนะครับให้เราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นพี่น้องต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้สมบูรณ์ สุดท้ายเราก็ต้องมอบหมายต่ออัลลอฮ์นะครับเพราะว่าอะไรครับการให้ทางนำนั้นเป็นหน้าที่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนเรามีหน้าที่ในการชี้แนะให้ถูกต้อง นะครับให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์เพราะว่าอะไรครับพี่น้องอัลลอฮ์บอกว่า อินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตะแท้จริงแล้วเจ้าไม่สามารถที่จะชี้แนะทางที่ถูกต้องให้แก่ผู้ที่เจ้ารักได้วะลากินอัลลอฮ์ยะฮดีมันยะชาแต่อัลลอฮ์จะชี้แนะทางที่ถูกต้องให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ นะครับและพระองค์คือผู้ผู้ที่รู้ดียิ่งถึงแนวทางที่ถูกต้องฉะนั้นพี่น้องครับ วันนี้ถ้าเราเราเราสุดความสามารถแล้วนะครับถ้าเรายังไม่ตายไปนะครับเราก็ต้อง พยายามเรียกร้องเขานะครับให้ละหมาดให้รู้จักอัลลอฮ์ พี่น้องไม่ต้องเสียใจนะครับถ้าหากว่าลูกของเรานั้นยังเป็นคนเลวคนไม่ดีพี่น้องดูลูกท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามพ่อเป็นนบีนะครับเรียกร้องว่าเกือบพันปีแต่ลูกก็ปฏิเสธพ่อนะครับวิ่งขึ้นภูเขาจนจมน้ำตาย พ่อของท่านนบีอิบรอฮีมนะครับอาซาร์ก็ยังไม่ได้เป็นผู้ศรัทธานะครับท่านนบีอิบรอฮีมเรียกร้องกับพ่อให้มา เคารพสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็ไม่ปฏิบัติตามฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้ลูกอีมานแต่พ่อปฏิเสธวันนี้พ่ออีมานแต่ลูกปฏิเสธ นะครับวันนี้ภรรยาของเราไม่อีมานพี่น้องครับ ภรรยาของท่านนบีลูต ก็ยังไม่ อีมานต่อท่านนบีลูตผู้เป็นสามี และนางอาซียะห์ผู้ผู้เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แต่มีสามีที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์อ้างตัวเป็นพระเจ้าก็จมน้ำตายนะครับฉะนั้นพี่น้องครับนี่เป็นการปลอบใจกับเราว่า ขอให้เราเป็นพ่อเป็นแม่ที่มีความตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกนะครับมีความตั้งใจที่จะให้เขาเหล่านั้น นะครับได้รู้จักอันอิสลามและก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเขาเหล่านั้น ได้ ได้รับทางนำที่ดีนะครับเลี้ยงลูกให้เป็นต้นแบบประชาชาติของท่านนบีแล้วถ้าหากว่ามันสุดความสามารถแล้วเราจากโลกนี้ไปในสภาพที่ว่า ลูกของเรายังไม่ละหมาดลูกของเรายังไม่เป็นคนดีให้เราเชื่อตัวว่าพี่น้องครับเรามีหน้าที่ที่จะชี้แนะบอกกล่าวกับเขาเท่านั้นส่วนเรื่องทางนำนั้นอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นอย่าได้เสียใจอย่าได้ท้อนะครับในการอบรมเลี้ยงดูบุตรของเรานะครับให้ดูแบบอย่างของคนสมัยก่อนนะครับท่านนบีนูฮ์ลูกปฏิเสธ ท่านนบีอิบราฮิมพ่อปฏิเสธ ภรรยาของท่านนบีนูฮ์ปฏิเสธนะครับสามีของท่านหญิงอาซียะห์ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ นี่คือเป็นสิ่งที่จะนำมาฝากพี่น้องนะครับให้เราทุกคนนั้น มอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหนึ่งในดุอาที่เราควรที่จะขอ ให้กับพวกเขาเหล่านั้นนั่นก็คือการขอดุอาให้เขานั้นเป็นคนดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับร็อบบิฮับลีมินัสซอลิฮีนนะครับโอ้ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์นะครับข้าพระองค์ขอพระองค์ได้โปรดประทานบุตรคนหนึ่งจากคนที่ดีๆให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด นะครับก็เป็นดุอาที่นำมาฝากให้กับพี่น้องนะครับก็ให้เราเชื่อมั่นในการช่วยเหลือของอัลลอฮ์และในการตอบรับดุอาที่เราวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา